บั้งไฟของอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดสามารถพูดได้อย่างเต็มภาคภูมิใจเลยนะครับว่าเป็นงานแรกและงานเดียวของประเทศไทยที่มีการจุดบุญบั้งไฟ มีการจุดบั้งไฟมากที่สุดในประเทศไทย นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีการจุดบั้งไฟถึง หนึ่งพันหกสิบสี่ บั้ง นะครับ แบ่งเป็นบั้งไฟ สิบ ล้านจำนวน สอง บั้งนะครับ โดยได้รับ เจ้าภาพใหญ่ก็คือท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านจิราพรสินธุไพร ผมยังไม่รู้ว่าท่านรัฐมนตรีท่านบนอะไรนะครับ แต่ว่าเรื่องความสวยผมว่าท่านคงไม่ต้องบน เพราะว่าท่านรัฐมนตรีของเราสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกบั้งหนึ่งก็จะเป็นท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดที่เป็นเจ้าภาพในการจุดบั้งไฟ สิบ ล้านจำนวน สอง บั้งนะครับ เรามีการจุดบั้งไฟล้าน นะครับ อีก สิบแปด บั้ง มีการจุดบั้งไฟแสนอีก สองร้อยแปดสิบสอง บั้ง แล้วก็มีการจุดบั้งไฟหมื่นอีก เจ็ดร้อยหกสิบสอง บั้ง
หญิงไม่ได้วะ
สิ่งที่ปรากฏขึ้นให้เห็นก็คือจากตำนานในอดีตที่พูดถึงชายคนหนึ่งมาบนบานศาลกล่าวต่อองค์พระมหาธาตุเพื่อให้ตัวเองหายเจ็บป่วย
หญิงสอบได้พี่ออก
สืบต่อมายังลูกหลานในยุคปัจจุบันก็คือมีการขอบนบานศาลกล่าวหลากหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นบนบานศาลกล่าวในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ในเรื่องของโชคลาภวาสนา ในเรื่องของการขอตำแหน่ง หรือบางคนไม่อยากเป็นทหารก็มาบนบานศาลกล่าว เพราะฉะนั้นทำให้ ข่าวลือหรือความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระมหาธาตุแห่งวัดกลางอุดมเวทก็แพร่กระจายไปอย่างพี่น้องประชาชนอำเภอพนมไพร อำเภอใกล้เคียง ไปจนถึงพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด และก็จังหวัดอื่นๆ ที่ทราบถึงความเขาเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระมหาธาตุทุกคนก็หลั่งไหลกันมาบนบานศาลกล่าว ก่อนที่ผมจะมาแถลงข่าววันนี้ ผมก็บนบานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่บอกว่าผมบนอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าสำเร็จผมก็น่าจะได้มาร่วมกิจกรรมในงานบุญบั้งไฟของอำเภอพนมไพรอีกครั้งหนึ่ง นะครับ